ประชุมลักษณะเครือข่าย อันนี้มาปีนี้เป็นปีที่สามแล้ว นะครับ ในระหว่างสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ใช้งบบางส่วนของราชการบางส่วนของอสยเอง อสยเองเนี่ยนะเป็นรัฐวิสาหกิจ เราแทบจะไม่ได้งบประมาณจากราชการ การบริหารงานของอสยเนี่ยเป็นเป็นการ พูดง่ายๆหาหาเงินเลี้ยงตัวเอง ต้องทำกำไรแล้วก็ มีส่วนหนึ่งซึ่งเราต้องทำกำไรส่งให้ให้ราชการไป ผมยกตัวอย่างปีที่ผ่านมานะในสามปีที่ผ่านมาเราร่วมกำไรร่วมกันเกือบห้าร้อยล้านนะจาก ปีห้าหนึ่งเนี่ย สองร้อยกว่าล้าน ปีห้าสองนะเกิดภาวะกลางๆนิดหน่อยอสยกำไรลดลง นะครับประมาณเกือบสามสิบล้านและในปีสุดท้ายที่ผ่านมาเนี่ยอสยกำไรอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าล้าน ก็หาเงิน ส่งคืนให้ให้หลวงไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการบริหารงานของอสยเองเนี่ยนะก็มีปัญหาบางส่วน ในในรูปแบบของการจัดการแบบ กึ่งรัฐวิสาหกิจกึ่งราชการ นะครับ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยภารกิจส่วนหนึ่งที่เป็นแนวนโยบายนะของรัฐบาลก็คือการสร้าง เครือข่าย นะฮะจะเห็นว่า นโยบายของอสยที่ได้รับจากรัฐบาลมาในในแนวทางของการทำตามนโยบายของรัฐเนี่ย จะมีเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของ การสร้างเครือข่ายเนี่ยนะฮะแล้วก็การให้ความรู้กับเครือข่ายเกษตรกรที่ส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองเนี่ยก็จะมีการสร้างโรงงานต้นแบบซึ่งแปรรูปเพิ่มมูลค่าของ ของยางพารา อันนี้ก็อสยก็ได้ทำควบคู่ไปกับโรงงานที่อสยมี นะครับอันที่สามเนี่ยก็คือ ท่านคงเคยได้ยินเรื่องโครงการ ห้าพันล้านแปดพันล้านอะไรนะฮะก็คือโครงการ พัฒนาตลาด เพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรเพื่อแก้ไขปัญหาราคาตกต่ำซึ่งเดี๋ยวผมก็คงจะอธิบายให้ฟังว่านะครับและอีกอันหนึ่งก็คือ โครงการพัฒนาตลาด นะฮะแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่ม นะฮะ โครงการ ผมเรียกโครงการง่ายๆแล้วกันนะฮะโครงการ แปดพัน ล้านแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นผมเล่าเรื่องอสยให้ฟังนิดหน่อยดีกว่า นะฮะ คืออสยเองเนี่ยนะฮะ อย่างที่บอกว่าเราเป็นรัฐวิสาหกิจอสยดูแลสวนยางอยู่ทางภาคใต้นะฮะมีอยู่ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ไร่ เป็นยางที่กรีดได้ประมาณ สองหมื่น กว่าไร่นอกนั้นก็เป็นยาง หนุ่มสาวว่าไปนะฮะ กำลังจะเตรียมกรีดบ้างหรือแก่แล้วก็มีนะแล้วก็คือสิ่งที่อสยดูแลอยู่แล้วก็มีโรงงาน โรงงานก็คือโรงงานยางแท่งนะฮะซึ่งมีโรงงานแท่ง เอส พี อาร์ ยี่สิบ ก็ถือว่ากำลังผลิตไม่เยอะนะครับก็เป็นโรงงานแรกๆของประเทศที่ตั้งขึ้นมา โรงงาน เอส อี อาร์ ห้า แอล ก็เหมือนกันอยู่ในบริเวณเดียวกันโรงงานเครปขาว เครปขาวก็มีโรงโรงเดียวในประเทศไทยนะฮะที่อสยมีอยู่ซึ่งเราทำมาตั้งนานแล้ว โรงงานตรงนี้นะเป็นโรงงานต้นแบบซึ่งเมื่อก่อนเป็นโรงงานต้นแบบแล้ว เอกชนเนี่ยไปขอดูเยอะ นะตั้งมาร่วมผมว่ายี่สิบกว่าปีแล้วมั้งแล้วก็ ปัจจุบันนี้ก็ยังดำเนินการอยู่ นะครับส่วนอีกโรงนึงก็เป็นโรงงานน้ำยางข้น นะครับน้ำยางข้นก็ กำลังผลิตก็ประมาณปีละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัน ลักษณะตรงนี้เนี่ย <coughs> ก็ได้ผลผลิตจากสวนบางส่วนแล้วก็ซื้อจากเอกชนได้ซื้อจากเกษตรกรบางส่วน นะครับเราก็มีการแล้วก็มีอีกโรงหนึ่งก็เป็นโรงงาน ยางแผ่นลมควัน ยางแผ่นลมควันเนี่ยเราสร้างนะฮะตอนนั้นสร้างขึ้นมาเพื่อสนับสนุน โครงการของรัฐบาลในการแทรกแซงราคายางจะท่านจะสังเกตได้ว่าราคายางเนี่ยมันมีขึ้นมีลงณช่วงที่ราคาตกต่ำเนี่ยมีหน่วยงานรัฐบาลหน่วยงานเดียวนะก็คืออสย ที่เข้าไปมีส่วนช่วย นะ <coughs> ฮะ เพราะว่าภารกิจหลักของอสยเนี่ยสามารถทำได้ในเรื่องของธุรกิจ นะครับก็เป็นหน่วยงานที่เข้าไปใช้เป็นกลไกของรัฐบาลที่รัฐบาลให้เอาอสยเข้าไปช่วยก็เหมือนกันในกรณีของ <coughs> ในกรณีของไอโครงการ แปดพัน ล้านเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า ทีนี้นอกจากนี้แล้วเนี่ยจะมีโรงงานที่เราขออยู่ก็คือโรงงานโรงเลื่อยถือว่าเป็นโรงเลื่อยไม้อันนี้เราก็กำลังเริ่ม เริ่มจะสร้างนะฮะก็คงจะสร้างเสร็จประมาณกลางปี นะฮะช่วงอาจจะเดินงานได้ประมาณกลางปีหน้า <coughs> อันนี้ก็เป็นการ คืออสยเกือบทุกปีเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีการตัดไม้ในโครงการสวนของเราเนี่ยประมาณปีละพันไร่ เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนก็จะมีคนมาประมูลตัดไม้บ้างอะไรบ้างซึ่งระยะหลังเนี่ยมันมี <coughs> มีปัญหาเราก็เลยขออนุญาตบอร์ดเนี่ยตั้งโรงงาน นะฮะเราก็ตั้งโรงเลื่อยขึ้นมานะครับแล้วก็จะพัฒนาโรงเลื่อย จะพัฒนาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องไม้ขึ้นมานะอันนี้ก็เป็นเป็นฐาน support ให้กับทาง เกษตรกรทั่วประเทศนะซึ่งสามารถจะไปดูงานหรือจะไป ร่วม ร่วมงานได้ผมถือว่าโรงงานของอสยเนี่ยนะถ้ากลุ่มเกษตรกรหรือว่าสหกรณ์ที่เข้มแข็งเนี่ย สามารถเสนอเข้ามาร่วมงานได้หมดนะฮะอสยเนี่ยยินดีอย่างยิ่งแล้วเดี๋ยวก็จะมีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังก็เรื่องของการตั้ง บริษัท ย่อยคือบริษัทลูกเนี่ยซึ่งในภารกิจวิสัยทัศน์ของอสยเป็นภารกิจอันหนึ่ง ซึ่งได้เขียนมาสิบปีแล้วว่าให้ตั้งบริษัทเพื่อประกอบธุรกิจ <coughs> นะนี่ก็จะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ทีนี้ <coughs> โครงการรัฐบาลที่เราทำเนี่ย โครงการ ปีที่ผ่านมาคือโครงการ แปดพัน ล้านที่ว่า สามารถให้สหกรณ์สถาบันเกษตรกรหรือว่า กลุ่มเกษตรกรเนี่ยสามารถกู้โดยไม่มีดอกเบี้ยได้ โดยที่ ไปซื้อหรือผลิตยางแล้วก็ออกไปขาย นะฮะแล้วก็ส่วนหนึ่งจะขายให้อสยอสยก็ส่งออกต่างประเทศ โครงการนี้เริ่มจริงๆเนี่ยเมื่อตอนต้นปี ห้าสองเนี่ยท่านคงคง ห้าสอง ห้าสามต่อไปปีห้าสองต่อห้าสาม ราคายาง ไม่ดีนะฮะ สาม เอ่อ สามสิบกว่าบาทนะฮะก็คือร้อยบาทก็สามกิโลร้อยถ้าเทียบกับตอนนี้วันนี้เมื่อวานนี้ก็ร้อยสามสิบร้อยสามสิบเอ็ดบาทนั่นราคา เอฟ โอ บี กรุงเทพ ถ้าราคาน้ำยางสดก็ประมาณร้อยสิบแปดบาท นะนั่นคือราคาค่อนข้างดี นะฮะ ทีนี้โครงการ แปดพัน ล้านมาตั้งขึ้นมาเพื่อจะ พยุงราคาทีแรกเราก็ให้ทางกลุ่มสหกรณ์ช่วยกัน ที่จะผลักดันปรากฏว่า มีหน่วยงาน หน่วยงานรัฐเนี่ยเข้ามาร่วมร่วมเยอะในโครงการนี้ตั้งแต่กรมวิชาการเกษตรสถาบันวิจัยยางเนี่ยนะฮะ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร กรมส่งเสริมสหกรณ์กรมตรวจบัญชีสหกรณ์อสย สกย รวมทั้งผู้ว่าในส่วนจังหวัดด้วยทีนี้พอมาร่วมทำงานเนี่ย เนื่องจากว่ามันหลายหน่วยงานมากเกินไป มันก็เลยติดขัดนู่นติดขัดนี่ในข้อระเบียบข้อบังคับทุนเรือนหุ้นของสหกรณ์มั่งอะไรมั่ง นั้นการกู้เงินตรงนี้ก็เลย มันไม่เดิน มีเงินให้ตั้ง แปดพัน ล้านแต่ช่วง ที่ผ่านมามันมันเดินไม่ได้ นะก็ ก็มีการประชุมโดยคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติก็บอกโอเคถ้างั้น ตัดมา ห้าพัน ล้านเนี่ยให้อสยเนี่ยเป็นพี่เลี้ยง ให้อสยเนี่ยพี่เลี้ยงก็คือ ไปช่วยรับซื้อแล้วก็สต็อกยาง นะ พอเริ่มทำมันก็ซื้อยางมาได้ส่วนหนึ่งนะฮะซื้อยางได้ล็อตหนึ่งจากทางทาง กลุ่มสหกรณ์ที่นครศรีธรรมราชซึ่งเขารวมกลุ่มกันได้ดีแล้วก็ทางผู้ว่าเนี่ยสนับสนุนดี ก็ซื้อมาได้ประมาณห้าร้อยกว่าตันล็อตนี้เนี่ยสามารถทำกำไรให้กับ เราถือเป็นความร่วมมือระหว่างอสยกับกลุ่มเกษตรกรตรงนี้มันมีกำไรอยู่ประมาณสิบล้านบาท นะครับแล้วเราก็หยุดซื้อไปเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากราคายางเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆจากโครงการนี้เข้ามา มันเหมือนกับจิตวิทยาที่ไปขู่ ขู่ทำนองขู่ว่าราคาเนี่ยถ้าคุณไม่ขยับกันขึ้นมากดราคากันเนี่ยนะเราก็ใช้อสยเข้าไปกว้านซื้อมาสต็อก ราคาขยับขึ้นมาจากสามสี่สิบบาทเป็นห้าสิบบาทเป็นหกสิบบาททีแรกเราตั้งเป้าหกสิบ ก็ได้หกสิบแล้วก็เปลี่ยนเป้าใหม่เป็นแปดสิบบาทก็ขยับขึ้นมาแปดสิบพอถึงแปดสิบแล้วทีนี้ปรากฏว่า สภาวะแวดล้อมนะไม่ว่าราคาน้ำมันหรือว่า อัตรา แลกเปลี่ยนนะทั้งทั้งความต้องการสต็อกยาง ของจีนก็ลดลงก็เลยมีการ ซื้อขายยางกันนะครับราคาก็เลยขึ้นมานะก็เห็นจากนู้นมาขึ้นมาถึงตรงนี้เนี่ยก็เป็น เกินร้อยบาท ในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะ สูงนิดหน่อยเนื่องจากเกิดภัยพิบัติทางใต้ นะครับและทุกวันนี้เองเนี่ยก็ยังกรีดยางไม่ได้ นะครับตรงส่วนนี้ก็มีส่วนหนึ่งที่ทางสกยกับอสยเนี่ยต้องเข้าไปช่วยส่วนใหญ่จะเป็นสกยอสยก็ ก็ช่วยในระดับหนึ่งนะซึ่งซึ่งเราเองเราก็ คงจะต้องหา เสนอแนวทางให้กับทางบอร์ดในวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยนะฮะว่าเราจะเข้าไปช่วยเกษตรกรได้อย่างไร นี่คือความเป็นมาของโครงการ ห้าพัน ถือว่า แปดพัน ล้าน ซึ่งจะหมด ตามโครงการเนี่ยจะหมด สามสิบเอ็ด ธันวาคม ห้าสาม แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะก็มีความต้องการของเกษตรกรในหลายๆส่วน นะฮะซึ่ง ซึ่งอยากให้โครงการเนี้ย ต่อเนื่องไปอีก นะครับเหมือนกับมีกองทุนอันนี้ไว้เผื่อราคายางตกต่ำเนี่ยจะได้เข้ามาช่วยทัน ทีนี้ มันก็กลับมาว่ามันมีเงินแล้วไม่ได้ใช้เนี่ย นะฮะมันก็เหมือนกับว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไรแต่ขณะเดียวกันถ้าราคาจุดประสงค์ของเงินก้อนนี้คือมาทำให้ราคายางสูง ที่ราคายางสูงแล้วก็ถือว่าไม่ต้องใช้เงินก็ได้นี่คือลักษณะที่ที่ทางทางคุยกันใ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 นกลุ่มคนทำงานระหว่างราชการอสยก็เหมือนกัน นะพอยางเกินแปดสิบบาทเราจะเข้าไปซื้อเนี่ยเขาก็ถามว่าเอ๊ะมันราคามันได้แล้วทำไมอสยต้องไปพยุงราคาอีก เราเลยก็ต้องถอยมา นะนี่คือคือประเด็นต่างๆ